สวัสดีค่ะ ก็เอาไทยออยล์ก่อนละกันนะคะ ก็ไทยออยล์เนี่ยไตรมาส 2 อย่างที่เคยคุยกันหลายครั้งแล้วเนาะว่าน่าจะดีขึ้น quarter on quarter หลักๆเนี่ยก็มาจากในเรื่องของตัว GRM ที่ฟื้นตัวเลยนะคะ แล้วก็ไตรมาสนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกเราก็กังวลว่ามันจะมีรายการพิเศษ ซึ่งจริงๆมันมีอยู่แล้วแหละเรื่อง Stock Loss นะคะ เยอะพอสมควรเลย แต่ว่ามันได้อานิสงส์จากในเรื่องของตัว CAP ที่เขาไปซื้อ Shell เข้ามานะคะ ก็จะมี Goodwill เข้ามาเป็น Negative Goodwill เข้ามา มาชดเชยกัน ก็เลยทำให้ตัว Net ออกมาเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้โหน่ากลัวมากอย่างที่ตอนที่เราเคยคุยกันนะคะ ก็กำไรปกติคาดอยู่ที่ 3,531 ล้านนะคะ ผนวกกับรายการพิเศษที่เข้ามาอีก 2,000 นะคะ กลมๆเนาะ ก็ทำให้บรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มเป็นนะคะกำไรสุทธิเนี่ย 5,523 ล้านนะคะ โต 58% quarter on quarter นะคะ ไตรมาสนี้เนี่ยต้องบอกว่า คนที่ดีเนี่ยก็คือโรงกลั่น อโรเมติกกับลูปเนี่ยก็ค่อนข้างทรงๆนะคะ โรงกลั่นเนี่ยต้องบอกว่า spread นะคะ ตัว แก๊สโซลีน ดีเซล แล้วก็น้ำมันเตาเนี่ยดีขึ้นนะคะ spread เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก quarter ที่แล้วเนี่ยอย่างแก๊สโซลีนเนี่ยขึ้นมาเกือบๆ4เหรียญนะคะ ดีเซลประมาณเกือบๆ2เหรียญ แล้วก็ตัว น้ำมันเตานะคะ ก็เพิ่มมาเกือบๆ4เหรียญเช่นกันนะคะ ขณะที่การใช้กำลังการกลั่นเนี่ยก็ใกล้เคียงกับ quarter ที่แล้วที่ 113% นะคะแม้ว่าไตรมาสนี้เนี่ยจะโดนผลกระทบเรื่อง crude premium ที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มประมาณสักเกือบๆ 0.12 ไอ้ 18 เหรียญนะคะ แต่ว่าได้ผล แล้วก็ยังโดนผลกระทบจากปัญหาเรื่องน้ำมันรั่วก็มีตัว cost ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ตัว spread ที่ดีขึ้นนะคะ ก็ทำให้ GRM เนี่ยเพิ่มจาก 3.5 เหรียญเป็น 5.3 เหรียญนะคะ อโรเมติกเนี่ยก็ทรงๆตัวนะคะ กำลังการผลิตเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะคะ เหลือ 75% แลบเนี่ยก็ทรงๆที่ 120 นะคะ แต่ว่า ตัวส่วนต่างราคาเนี่ยต้องบอกว่าเบนซินที่ลดลงเนี่ยทำให้ GIM เนี่ยก็ทรงๆที่ประมาณสัก 0.9 เหรียญนะคะ ขณะที่ลูบเบสเองเนี่ยโดนผลกระทบจากในเรื่องของตัว เป็นหน้าฝนนะคะ ก็เลยการใช้ลูปเนี่ยเอาไปใช้พวกทำน้ำมันเตาทำไอ้ยางมะตอยพวกอะไรเนี่ยที่ปูพื้นนะคะ ก็เลยทำให้ตัว กำลังการผลิตเนี่ยลดลงนะคะ แต่ว่าตัว spread เนี่ยดีขึ้นนะคะ ทำให้ GIM เนี่ยทรงๆอยู่ที่ประมาณสัก1เหรียญนะคะ ค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็ใกล้เคียงกับไตรมาสที่แล้วนะคะ ที่ 1.5 เหรียญ แล้วก็มีดอกเบี้ยจ่าย แล้วก็มีค่าเสื่อมราคาที่เพิ่มขึ้นที่อยู่เข้ามาประมาณสักเกือบๆ 1.5 เหรียญเช่นกันนะคะ เน็ตสุทธิเนี่ย quarter นี้มีรายการพิเศษอย่างที่บอกว่าประมาณสัก 2,000 ล้านบาทนะคะ ก็ มีสต็อกเนี่ยขาดทุนอย่างที่เคยบอกไปนะคะ จริงๆตัวเนี้ยค่อนข้างสูงเลยนะคะ เพราะน้ำมันมันลงมาลึกพอสมควรนะคะ ก็ทำให้มีสต็อกขาดทุนอยู่ประมาณสัก 4,400 ล้านนะคะ แล้วก็มี ปรับราคานะคะตาม NRV เนี่ยประมาณเกือบๆ500แล้วก็มีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยประมาณสัก430แล้วก็มีขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยงด้วยนะคะแต่ว่าตัวที่มีบวกเข้ามาก็คืออะไรคือกำไรจากการซื้อคืนหุ้นกู้นะคะตัวเนี้ย 1,500 ล้านบาทแล้วก็ปรับมูลค่ายุติธรรมในการที่แคปเนี่ยไปซื้อโรงกลั่นของเชลเข้ามาในราคาที่ถูกกว่าราคายุติธรรมเนี่ยตัวเนี้ยอีก 6,000 นะคะรวมเน็ตออกมาก็คือ 2,000 ล้านนะคะก็ทำให้บรรทัดสุดท้ายอย่างที่บอกเบื้องต้นนะคะก็คาดว่าอยู่ที่ประมาณ 5,523 ล้านบาทนะคะก็เพิ่มขึ้น quarter on quarter นะคะส่วนเรื่อง CFP นะคะก็อย่างที่เคยพูดไปก่อนละนะคะว่าตอนนี้รอผู้รับเหมารายใหม่ที่จะเข้ามาทำต่อนะคะจากรายเดิมนะคะก็น่าจะทราบผลประมาณสัก 3Q25 นะคะส่วนเรื่องการจัดหาเงินโครงการเนี่ยก็หลักๆก็มาจากเรื่อง cash กระแสเงินสดของบริษัทเองนะคะการออก Perpetual Bond รวมถึงการทำ Asset Monetization นะคะซึ่ง คาดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณสักครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะ กลยุทธ์การลงทุนในตัวนี้ก็ยัง 1 เก็งกำไรตาม GRM ที่ฟื้นตัวนะคะราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ความชัดเจนมากขึ้นของโครงการ CFP นะคะแต่ว่า ไปดูไตรมาสถัดไปเนี่ยเป็นยังไงพี่มองว่าไตรมาสถัดไปเนี่ยอาจจะ การดำเนินงานปกติเนี่ยน่าจะย่อตัวลงนะคะเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าตัว GRM ในไตรมาส 3เนี่ยเริ่มหดตัวลงบ้างนะคะเทียบ quarter on quarter นะคะอันนี้เป็นสำหรับตัว ไทยออยล์นะคะตัวท็อปค่ะ
อืมพี่พอดูตัวเลขอะก็ยังคงเซ็กซี่เนาะ
อืม
Price to book
ใช่ๆ
0.4 เท่า
ใช่ๆอืม
ปันผล 6% ก็โอเคแล้วนะพี่
อืม
ดีเนาะ
ปกติตัวเนี้ยจะมีจ่ายปันผล
เออ
ปีละ2ครั้งเดี๋ยวครึ่งปีเนี้ยน่าจะประกาศแต่ว่าคงอาจจะไม่ได้รวมรายการพิเศษที่เข้ามาอย่างตัว
อา
แคปนะคะเพราะมันอาจจะไม่ใช่เงินสดที่เข้ามาจริงนะคะพี่มองแบบนี้นะคะ
อืม ก็คือเป็นหุ้นต้องบอกว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีแหละ valuation ไม่แพง
อืม
เพียงแต่ว่า มันจะไปเล่นแบบบู๊ๆก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันก็ต้องล้อไปตามพวกราคาน้ำมันดิบพวก
อืม
spread ต่างๆซึ่งมันยังไม่ใช่
ใช่ ใช่
เป็นจังหวะของขาขึ้นไงเพราะอุตสาหกรรมมันเป็นช่วงแบบ
ใช่ๆ
supply ก็เยอะอยู่เนาะ demand ก็ยังก๊อกแก๊กๆกับเศรษฐกิจเพราะงั้นก็
อืม ใช่แล้ว
ต้อง trading ก๊อกแก๊กไปนะพี่เนาะอืม
ค่ะ
โอเคอ่ะไทยออยล์ก็ราคาเหมาะสมอยู่ที่34บาท ก็มี upside ให้กรอบให้เทรดได้ โอเคเรามาดูกราฟมันก่อนครับพี่ อ่ะบาสมองไง
ตัวไทยออยล์นะครับก็ จริงๆรอบนี้ฟื้นตัวขึ้นมาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยใกล้แนวต้านบริเวณ30 บาทอาจจะมีการได้เห็นการชะลอตัวการขึ้นที่ระดับดังกล่าวตัวไทยออยล์ แนะนำว่าเดี๋ยวรอย่อซื้อดีกว่านะครับรับเล่นรอบแถวโซนบริเวณ26 27เนี่ยตรงนั้นจะเป็นด่านในการเข้าซื้อเล่นรอบที่ดีนะครับ
โอเค อ่ะ ยอดเยี่ยม